สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์ดวงชะตาประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีตุลก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ขอสวัสดีปีใหม่ชาวราศีตุลทุกท่านนะคะ ก็ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุข มีความสมหวัง มีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน และก็ทุกๆด้านด้วยนะคะ และก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะคะ เรามาวิเคราะห์กันดีกว่านะคะ ว่าคนลัคนาราศีตุลเป็นอย่างไร ในเดือนนี้เนี่ยนะคะ ดาวตัวตนของท่านคือดาวศุกร์เนี่ยนะคะ จะโคจรเข้าสู่ราศีธนูในวันที่ ยี่สิบ มกรานะคะ ช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่ ยี่สิบ มกราก่อนเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีตัวของท่านเองก็อยู่ในเรือนกระดุมพระนะคะ ก็เป็นเรือน เป็นเรือนที่ดีอยู่นะคะ แต่ว่าได้มาตรฐานเป็นประ ก็ส่งผลให้เจ้าชะตาเนี่ย มีความเหน็ดเหนื่อย มีความเหนื่อยยากเนี่ยนะคะ ในการมุ่งมั่นหารายได้ ในการหาเงินหาทองเนี่ยนะคะ หรือได้รายได้มาก็ยังไม่ได้เป็นกอบเป็นกำหรือว่าดีเท่าที่ควรนะคะ แต่ว่าหลังวันที่ ยี่สิบ มกราไป ดาวศุกร์เนี่ยนะคะ โคจร ย้าย เข้าสู่ราศี ธนูนะคะ เรือนที่สามร่วมกับดาวเจ้าเรือนกระดุมพระด้วยนะคะแล้วก็ร่วม กับดาวเจ้าเรือนวินาศและดาวเจ้าเรือนสุภะนะคะ ส่งผลว่าช่วงเวลานั้นนะคะ ก็มีโอกาสที่ เหมือนกับประสบความสำเร็จนะคะ ในเรื่องการเงินการทองได้ดี เพราะดาวศุกร์ และดาวพุธอยู่ในเรือนที่สามเนี่ยได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์นั่นเองนะคะ ก็มีโอกาสที่ทำอะไรก็สำเร็จ ทำอะไรก็จะราบรื่น การเงินการทอง การงานคาดหวังไว้ มีโอกาสสำเร็จได้ดีด้วย และเราก็จะมองเห็นด้วยว่า ในเดือนนี้เนี่ยงานที่จะผ่านพ้นไปได้ดีนะคะ การงานการเงินเนี่ยนะคะ ได้ดีเนี่ยลาภผลก็จะดีเนี่ย เรายังมองเห็นดาวอีกดวงหนึ่งก็คือดาวอาทิตย์ค่ะ ดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ โคจรเข้าสู่เรือนพันธุเนี่ยนะคะ ก็บ่งบอกได้เลยว่าเจ้าชะตาเนี่ยนะคะ ก็จะประสบความสำเร็จในเรื่องรายได้ เรื่องลาภผลต่างๆ มีโอกาสที่ จะได้ในสิ่งที่เรา ตั้งใจสิ่งที่เราทำนะคะ มีความมุ่งหวัง มีความสำเร็จได้ดี เพราะฉะนั้นเจ้าชะตาเนี่ยนะคะ อย่าย่อท้อถ้าเกิดปัญหาอะไรขึ้น เกิดปัญหาใดๆ เกิดความไม่ราบรื่น ไม่ว่าจะเป็นการงานหรือการเงิน ก็อย่าย่อท้อนะคะ ให้คุณมีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจ แล้วก็จะมีความสำเร็จนั่นเองนะคะ ทีนี้ สิ่งที่มองเห็น คนลัคนาราศีตุลเนี่ยนะคะ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องความรักได้อย่างสูงนะคะ มีโอกาสพบรักนะคะ จากมิตรสหายนั่นแหละนั่นแหละนะคะ หรือว่า จะเป็นคนรักที่เขาเรียกว่า เคยมีปัญหากันมาก่อนก็ได้นะคะแล้วก็อาจจะเป็นช่วงที่กลับมาแล้วก็คืนดีกันอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือความรักของท่านก็เกิดในวงมิตรสหายได้ด้วยเช่นกัน นะคะอันนี้ก็ลองดูว่าจะเป็นลักษณะแบบไหนนะคะ หลายท่านเนี่ยนะคะก็รอคอยความรักก็มีโอกาสพบรักนะคะเพราะมีดาวพฤหัส เล็งลัคนาอยู่นะคะร่วมกับดาวเกตเนี่ยนะคะบางทีดาวพฤหัสกับดาวเกตนี่ก็อาจจะบ่งบอกได้ด้วยว่าถ้าพบรักในเดือนเนี้ย ก็คู่ก็จะเป็นคนที่สุภาพเป็นคนใจบุญนะคะเป็นคนมีศีลมีธรรมดีมีจิตใจที่ดีนะคะ ก็ถือว่าโอเคนะคะสำหรับคนลัคนาราศีตุลถ้ารอคอยความรักก็มีโอกาสที่จะสมหวังในจุดจุดนี้นะคะทีนี้ จะสมหวังราบรื่นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไหม อ่ามันก็จะมีสุขๆทุกๆอยู่นะคะแต่มีโอกาสที่จะได้เจอมากนะคะ ที่ว่าสุขๆทุกๆเพราะว่าดาวเจ้าเรือนปุตตะเนี่ยนะคะ อ่าอยู่ในเรือนอริอีกทั้งมีดาวเสาร์เนี่ยนะคะเข้าไปอยู่ในเรือนปุตตะด้วยนะคะมันก็เลยส่งอิทธิพลให้เจ้าชะตาเนี่ยนะคะ ความราบรื่นเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ใหม่ๆเนี่ยนะคะมันก็อาจจะติดขัดนะคะสำหรับคนที่มีความรักอยู่แล้วเนี่ย ค่อนข้างที่จะไปได้ดีอยู่นะคะ เกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ ในเดือนมกราเนี่ยนะคะก็ยังไปได้ดีไปได้สวยอยู่ นี่ก็เป็นคำเตือนนะคะคนลัคนาราศีตุลก็คือติดขัดอันใด อย่าย่อท้ออย่าท้อถอยนะคะมีความตั้งใจมีความมุ่งมั่นอย่างแท้จริงก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแล้วก็อาจจะได้ลาภผลโชคลาภ จาก ครอบครัวได้ด้วยนะคะ จากครอบครัวได้ด้วยแล้วก็ถือว่าโอเคนะคะสำหรับดวงในเดือนนี้ก็ยังถือว่าเป็นดวงที่ดีๆแต่ว่าในช่วงต้นเดือนนี้ให้ระวังความขัดแย้ง ระวังการมีปัญหากับ เพื่อนฝูงมิตรสหายหน่อยนะคะนะคะก็เขาอาจจะมีปัญหาแล้วก็ทำให้เรา มีปัญหาไปด้วยอย่างนี้ก็ได้ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ เกี่ยวกับเพื่อนฝูงหรือพี่น้อง พี่เราน้องเราอย่างเงี้ยนะคะ ก็ ไอ้ตรงจุดเนี้ยนะคะถ้าเราแก้ไขไม่ได้ เราก็ให้คนอื่นเขาแก้ไขกันเอง นะคะแต่ถ้าเราแก้ไขได้แล้วก็ค่อยๆช่วยคลี่คลายปัญหาให้เขาก็จะเป็นผลดีนะคะอันนี้ก็ฝากเตือนไว้นะคะส่วนด้านอื่นก็ถือว่าโอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็จบคำทำนายแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านก็ขอให้ มีสติมีรอบคอบนะคะทำอะไรให้ ช้าๆหน่อยนะคะแล้วก็คิดให้ดีๆแล้วก็จะปลอดภัยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ